ยังกินน้อ นี่กัน
วันนี้ผัด
หืม
ปลาดุก
โอ้ผัดเผ็ดปลาดุกพุ่นเนาะเนาะ แซ่บตัวนี้ โอ้ครับ เมนูผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก แซ่บๆ การผัดเผ็ดปลาดุกก่อนนะ เอาบักเขือลงก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เขือลง พริกแกง ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ ที่ทอดไว้แล้วกรอบๆ ครับ กรอบๆครับ ปลาดุกทอดไว้แล้ว กรอบๆชิ้นใหญ่ๆเนื้อเยอะๆครับ เมนูผัดเผ็ดปลาดุก ครับ ปลาดุกครับ เมนูวันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกครับ กำลังสิเริ่มปรุงก่อนครับ ผงนัวลง ครับ น้ำตาลลงครับ น้ำปลาครับน้ำปลาลงไปครับ หอม ครับ กำลังเริ่มหอมแล้ว แซ่บๆครับผัดเผ็ดปลาดุก ครับ น้ำซุปลงไปหน่อยน้ำซุปลงไปอีกก่อนครับน้ำมันหน่อยครับ ตักน้ำซุป อีหยังนี่ขิงวะ เออขิงลงแล้วครับมันเออ ขิงลง พ่อว่าขิง นี่เมนูผัดปลาดุกครับด้วยการนี้ครับ แซ่บๆครับ อืมผัดปลาดุก ใส่มะเขือมะเขือกำลังลงไปอยู่ครับ ผัดปลาดุกแซ่บๆครับนี่ครับ เก็บใบหูดไปใส่ ผัดปลาดุกอยู่ครับใบใบหูดก็ตกปลูกเองครับอยู่ต้นสดๆเลยครับครับ กำลังเก็บใบหูดครับ เก็บใบหูดครับ หอมๆใบหูดบ้านครับ การกำลังผัดปลาดุกครับตอนนี้แรงนี่ครับเที่ยงนี้ละ รายการกำลังผัดปลาดุกครับเมนู กินแรงครับ ครับ แกงน่ากินครับปลาดุกลงครับ ปลาดุกกำลังลง ครับ ปลาดุกโอ้กระทะใหญ่ ครับ ปลาดุกกำลังลงกระทะ เนาะ ผัดเผ็ดปลาดุก ร้านอาหารตามสั่ง ใหญ่การครับ เมนูแรง ผัดเผ็ดปลาดุกครับ หอมหอมหอม หอมผัดเผ็ดปลาดุกครับ น้ำลายออกได้วะยั่วน้ำลาย จะเข้าลงไป ร่างหอมใส่ที โอ้พี่น้อง หอมได้ทีแล้ว น่ากินครับครับโอ้ ผัดเผ็ดปลาดุกครับ กำลังหอมครับ เอาใบกะเพราลงครับ นี่ค่ะ กุ๊กครับ หอมเป็นได้กิน ปลาดุกมันจะ ตอนนี้ไง ครับ อืม น่ากินน่ากินน่ากิน กำลังผัดนั่นครับใกล้แล้วไป ไก่สุกไปซี่มึงไปเนาะแม่ค่ะ ผัดปลาดุกครับ แล้วแล้วฮะนะครับกำลังสิแล้วฮะนะสิซีมได้วัน ซีมปลาดุกครับ รสชาติมันเป็นยังไงวะ แซ่บ ครับ
ลองชิม
แล้วเหรอครับ โอ้ยน่ากิน